โอเค ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผมกินเช่นเคยก็กลับมาจากกรุงเทพแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมได้ไปแข่งงานเกมการ์ดเอ่อ Bushiroad Expo นะครับผมก็เป็นหนึ่งในเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ การ์ดที่ผมไปแข่งนะครับผมก็เป็นแวนการ์ดภาค V เช่นเคยดีไม่แข่งเพราะว่าไม่ได้ซื้อของเสริม ดี ที พี ศูนย์สามนะครับผมก็ไปแข่ง V แล้วก็ไปเล่นสนุกเฮฮากับคนแถวนั้นนะครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนหลายๆคนเลยนะครับผมโอเค ก็แน่นอนว่าเราจะมาดูว่าในงานเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับผมก็จะมีบางส่วนที่ไม่ได้มาจากงานได้จากร้านการ์ดนะครับผมก็ เขาไม่ได้สปอนนะนะครับแต่ว่าร้านเขาดีจริงนะมันคือร้าน บี จี Card Shop นั่นเองนะครับผมก็ร้านนี้ผมเอ่อซื้อซื้อบ่อยนะเป็นร้านที่ผมซื้อบ่อยนะครับโอเค อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยว่าในถุงเนี่ย มีอะไรนะครับผมโอเค โอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าของที่ผมได้จากงานมีอะไรบ้างก็อาจจะไม่เยอะนะผมส่วนมากจะเป็นพวกของที่ของพวกกิจกรรมจะไม่ค่อยมีเนาะส่วนมากจะเป็นของพวกที่ผมไปแลกตามพวกเกมโชว์มากกว่านะครับผมแล้วเริ่มจากอันนี้เลยนะครับผมเป็น เอ่อแฟ้มการ์ดคอลเลกชัน Overlord นะครับผมพี่ Overlord นั่นเองนะครับนี่ ก็ มี Overlord ตั้งแต่ภาคแรกยันปัจจุบันเลยนะครับผมโอเคนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับผมโอเคก็มีตั้งแต่ร่างแรกตั้งแต่ภาคภาคแรกเลยนะครับภาคภาคแรก Link Joker ภาค G ภาคนู่นภาคนี้จนถึงภาค D เลยครับโอเคก็มีครบนะทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเออแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคก็ไม่อ่านไม่ฟังแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคอ่ะ Overlord ผ่านไปนะครับผมโอ้กล่องจะหล่นกล่องกล่องกล่อง อย่างต่อมา กล่องอันนี้ผมได้มาจากกิจกรรมเอ่อคะแนนเนาะกิจกรรมเออเล่นเกมได้ได้ตั๋วแล้วไปแลกเนาะที่จริงผมไม่ได้กล่องใหม่เพราะว่ากล่องใหม่เนี่ยให้เฉพาะคนที่สมัครแข่งดีเท่านั้นนะครับซึ่งผมไม่ได้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่กล่องนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ของ Big Face อันนี้น่าจะกล่องเก่าแล้วล่ะนะครับผมประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับโอเค ต่อมาก็จะเป็น เอ่อที่เก็บ playmat นะครับผมก็เป็น playmat ใหม่เนาะที่ผมได้มาเดี๋ยวเอาให้ดูเลยว่าเป็น playmat อะไรนะครับ โอเค โอเค นี่ก็เป็น playmat ใหม่เนาะนี่ Overlord นะครับผมก็ซิม Overlord ขนาดไหนทุกคนน่าจะรู้นะครับเป็น Overlord ร่างแรก อันนี้ของภาคแรกภาค D ภาค G แล้วก็ภาค V นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น The Legend มั้งถ้าผมจำไม่ The Legend หรือเปล่าไม่ใช่ดิ The Age เดี๋ยวมันชื่อ Overlord เหรอวะ The Overlord The Age อ่ามี The Age แล้วก็ The End นะครับผมแล้วก็ร่างแรกนะครับผมแต่นี้ร่างแรกนี้เป็นของภาคแรกอันนี้ของภาค D นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมวางไว้ วางไว้อย่างนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอาออกนิดนึง นะครับแล้วก็อันนี้ก็ได้มาเหมือนกันนี้ต้องไปแลกคะแนนเนาะ วางไปตรงนี้นะครับผมโอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวของ เอ่อการ์ด promo ก่อนเดี๋ยวเอาการ์ด promo ให้ดูก่อนว่าผมได้อะไรบ้างจากการแข่งขันมานะครับผมโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าทุกคนเห็นแล้วล่ะกล้องมันเห็นแล้ว อันนี้ได้มาจาก งานแข่งเหมือนกัน อันนี้ผมไปแข่งแวนวีเอ่อสี่รอบผมชนะสองแพ้สองเนาะก็เสียดายเหลืออีกนิดนึงรอบสุดท้ายจะได้ชนะละแต่ว่าแพ้ก่อนนะครับผมโอเค อ่ะในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีโกสี่ใบนะครับผมที่จริงผมได้สามใบนะแต่ว่าผมได้สี่เพราะว่ามีเพื่อนผมคนนึงให้มา อย่างละหนึ่งเนาะผมก็เลยได้ครบสี่เป็นโกเนาะเทคทำอะไรได้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับผมเป็นของโกพาลาดิน เป็น con นะครับช่อง rear guard แถวหลังนะครับถ้าคุณเคย call rear guard ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดแล้วสองใบหรือมากกว่านะครับใน turn นี้ unit นี้ได้รับความสามารถ boost และบวกพลัง ห้าพัน เออก็เก่งอยู่นะน่าจะเล่นเอาไว้เล่นกับโกกวินดีกว่า แล้วอีก text หนึ่งนะครับเป็น text auto เมื่อการนี้เข้าสู่สนามช่อง guardian นอกเหนือจากนอกเหนือจากเอ่อช่อง rear guard นะครับ soul blast หนึ่งจนจนจบการต่อสู้นั้นเนี่ยในขณะที่การที่ถูก retire คุณสามารถเคลื่อนย้าย unit นี้ไปยังช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ได้ก็คือ เหมือนเป็นอมตะนะผมแต่ว่าเสีย soul หนึ่งนะฮะแต่ว่าได้กูควินไม่น่ามีปัญหานะผมอันนี้ใช้ได้ นะผมได้ boost ด้วยอ่าเก่งมากนะผมก็ใครแต่ว่าน่าจะเป็นตัวแบบว่าเล่นกับ permanent call ก็ได้ permanent call น่าจะชอบเพราะว่ามัน call เหมือนกัน โอเค ต่อมาเป็น อ่าเบอร์บิวด้านะครับผมเป็นตัวนี้เนาะเกรดสองนั่นเองทำอะไรได้ ก็เป็น auto ช่อง rear guard once per turn นะครับเมื่ออยู่ที่โจมตี counter blast หนึ่ง เลือก rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบนำการนั่งกลับขึ้นมือและ unit นี้ได้พลังพื้นฐานของ ได้รับพลัง power ของพื้นฐานของ unit ที่ถูกกลับขึ้นมือด้วยความสามารถนี้ก็เก่งเหมือนกัน นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเล่นกับอะไรได้ก็ใครรู้ว่าเล่นกับสายไหนได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับนางเงือกขนาดนั้นนะครับผมโอเค ก็มีสี่ใบแล้วก็นี้เป็นของแกนบู นะครับผมอ่าทำอะไรได้เดี๋ยวอ่านให้ฟัง นะครับเป็น auto ช่อง rear guard ไม่โจมตีโม่เอ่อทิ้งสองใบสุดจากกองการ์ดเหล่าก็คือโม่สองใบ unit นี้บวก ห้าพันจนจบการต่อสู้นะครับและมี skill หนึ่งนะครับผมเป็น auto เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถหรือค่า cost ครับ soul blast หนึ่งบาย unit นี้เลือกเอ่อเบลนิสฟาเซลก็คือตัวนี้นะครับผมจะ drop soul หนึ่งใบของช่อง rear guard นะครับ ก็ ส่วนมากถ้าไว้เล่นกับไนโรสเนี่ยน่าจะเล่นจะใช้แค่เทคบนมากกว่าเพราะว่าได้โม่ นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่างละให้สี่แล้วที่จริงมันมีตัวหนึ่งคือเป็น มูราคุโมะแต่ว่าอยู่ในอยู่ในอยู่ในกล่องนี้แหละแต่ว่าผมเอาไปเล่นกับ deck ไอ สายอื่นละแล้วก็นี้คืออันนี้น่าจะได้มาจากงานแข่งแหละแลกรางวัลมา ไม่ใช่แลกรางวัลดิเออมีคนให้เออใบนี้มีคนให้มาเป็นกิจกรรมที่ร้าน วี จี Card Shop เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ของงานแข่งนะครับผมโอเคก็จะมี Curse Lancer แล้วก็จะมีเอ่อ Tidal Assault นะครับผมเป็นของ Alpha Force แล้วมี Nova ภาค G ตัวเล่นกับ Victor เนาะถ้าใครเล่นพรีเมียมน่าจะรู้ว่าใบนี้ทำอะไรได้ นะครับผมก็มีสามใบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวเล็กกันดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะดูเนี่ย เอ้ยดู เก็บไหมไม่ต้องเก็บหรอกเอาไว้อย่างนี้แหละ โอเค เอ่อโอเค อ่ะนี่คือตัว deck เนาะจริงๆเอาไปหก deck เลยนะครับถามว่าเอาไปอะไรเยอะแยะนะครับผมก็เผื่อแบบอยากให้เรามาดา deck ที่ผมทำมานะได้ลงงานแข่งบ้างให้น้องๆออกมาทุยออกมาเที่ยวเนาะโอเคเราเริ่มจากอันไหนดีผมเริ่มจาก อันนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นกล่องที่ผมอันนี้ผมมีนานละตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับส่วนกล่องนี้ผมได้มาใหม่ๆเลยนะครับประมาณ เอ่อสองวันที่ผ่านมานะก่อนแข่งเนาะโอเค เดี๋ยวนี้ก็กล่องนี้ มี deck อะไรบ้างอ่าก็เรียงมาสวยงามนะครับผมก็จะมีกล่องเพลมูนกล่องเนโอกล่องเอ็นเฟนะครับผมเริ่มจากกล่องเพลมูน นะครับผม กล่องเพลมูนนะครับก็ถึงแม้เนี่ย sleeve มีควิกชิลอ่ามีฟอร์ส อ่ามีโทอันนี้มีโทเค็นเห็นแล้วล่ะอันนี้มีฟอร์สวันฟอร์สทูครบ แล้วก็ถึงแม้เนี่ยตัว deck และ sleeve จะเป็นเพลมูนเนาะแต่ deck คือคังเอโร่ครับ ก็คังเอโร่สาย Lore Keeper เนาะ น่าทำ deck profile แล้วล่ะใครที่ติดตามช่องผมน่าจะรู้ละว่าผมเคยทำ deck profile ไปแล้วนะครับก็ deck นี้เอาไปเล่นเนาะไม่ได้เอาลงแข่งนะครับผมโอเค ครับทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าผมเอา deck อะไรลงแข่งนะครับผมโอเคอ่า deck ต่ออันนี้ deck เอ่อแรก deck ที่สองนะครับ เป็นกล่องเนโอเป็นกล่องซิซิเลียเนาะเป็นกล่องทหารเสือนะครับผมก็ deck ก็เป็น เนโอนะครับผม ทหารเสือนะครับผมแต่เป็นสายของ เอ <coughs> นี่สายคนนี้ เซล่านะครับผมสายนี้เก่งเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตีมัน wave มันน้อยเท่าไหร่ wave มันน้อยนะครับมันตีสาม wave เอง deck โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นแองเฟนะครับผมกล่องก็เป็นแองเฟภาค G เนาะ ในนี้กล่องนี้ก็เก็บไว้นานละนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มเนาะตัวเริ่มฟอย วิวับวิวับเห็นไหม เห็นไหมโอเคเห็นเนาะแล้วก็จะมีก็เป็นสายกาวิเอลนะครับที่เสริมของใหม่นะครับผมนี่กาวิเอลเนาะ แล้วก็นี่ไปแลกไปแลกมาเป็นเอ่อผมเรียกว่าดอกกิฟแล้วกันนะเป็นปั๊มทองของเอ่อตัวคามิเอลเนาะตัวเป็นตัวแบกของ แองเฟนะครับผมโอเค นะครับโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ sleeve เนี่ยก็เป็น sleeve เหมือนเดิมนะครับผมนี่ sleeve แองเฟนะครับผมก็ อันนี้น่าจะเป็น deck ที่ผมเล่นบ่อยสุดละตอนไปงานแข่งนะครับผมก่อนที่จะได้ deck ใหม่นะครับผม โอ้ย โอเค กล่องแรกไปแล้วนะผมว่า deck มีอะไรจะไปที่กล่องสองกันดีกว่านะครับกล่องสองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกล่องสองนะครับผมเป็นกล่องบัตเตอร์เบดเนาะ ชื่อชุดได้ชุดเอ่อ L G ภาคชุดอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวตัวนี้มันเปื้อน โอเคหายละนะครับผมเป็นชุด L L A G L T A ศูนย์อะไรที่หลังของภาค G นี่แหละนะก็เป็นกล่อง Buster Blade นะครับผมโอเคก็เป็น unfade เนาะ โอเคสวยงามข้างๆก็จะเป็นเอ่อจำไม่ได้ละอันนี้ก็เป็นชาลอนเนาะโอเค เดี๋ยวให้ดูตัว เต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยดู deck ดู นี่เท่มากนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงนี้โอเค อ่ะก็มีถึงสาม deck นะครับผมเริ่มจาก deck นี้ก่อนนะครับผมมูลา นะครับผมเป็นกล่องเป็นเงือกนะครับผมกล่องเป็นเงือก sleeve อุ๊ยกล่องจะโหลดอีก sleeve เป็นเงือกนะครับผมแต่ว่าตัว deck เป็น มูลานะครับผมมูลาสาย ยาสึเอะนะครับผมก็ นี่เป็น promo ใบนี้นะใบนี้เก่งมาก นะครับเป็นของสามัญของมูลาเลยที่เล่นสายกอบชื่อเนาะถ้าเล่นใครและชอบเล่นมูลาสายกอบชื่อเล่นกับเอ่อเฮียวกิโวกหรือเล่นกับพวกเฮียวกะใบนี้แนะนำเลยพรีเมียมใบนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมโอเคก็จะเป็น ตัว deck เนาะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็มีชิลาด้วยนี่ ฟอยๆ นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับมูราคุโมะไปดู deck ต่อไปเลย deck ต่อไปก็จะเป็นตัวของ เอ่อ <coughs> กล่องเป็นแฮร์รี่กับไนโรสเนาะกล่องเพมูนผสมเอ่อแกนบูนะครับผม นี่ก็เป็นคู่ไอดอลเนาะ โอเค กล่องกับ sleeve ถึงกล่องแต่ว่า sleeve แบบเป็นแฮร์รี่นะครับก็เป็น Excel ทุกคนคิดว่าเอ้ยเพมูนหรือเปล่านะความจริงไม่ใช่นะครับผมนี่นะครับนารุคามิเนาะสายแวนฟิชเชอร์นะครับผมก็ ก็เสริมไหมก็เสริมเพียงแค่ตัวเดียวน่าจะเป็นตัวเกรดหนึ่งเนาะตัวตัวนี้เอามาช่วยบายแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสำคัญละไปสายฟินิกดีกว่านะครับสายฟินิกเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับเราไปดูที่ deck สุดท้ายกันดีกว่านะครับเป็น deck ใหม่นะครับของช่องเราเลยนะครับแล้วก็ได้จะได้มีคลิป deck profile ล่ะของ deck นี้นะครับโอเค deck สุดท้ายนะผม deck ที่ผมได้มาและหือบ่อยที่สุดแล้วก็เล่นเยอะที่สุดนะครับผมเล่นแต่ deck deck นี้ deck เดียวที่เล่นอื่นไม่เล่นเลยนะครับผมเป็น Accel เหมือนเดิมนะครับผมบางคนคิดว่าเอ้ยนี่มันกล่อง Accel หรือเปล่าใช่ครับนี่เป็นเป็นกล่อง Accel ก็นี่คือ Aqua Force ครับผมนะ สายแบบทุกคนคิดว่าเออเป็นสาย Maelstrom หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่สายทาวาครับเป็นสายที่ค่อนข้างเก่งมากใน meta ตอนนี้นะหลังจากที่ ban list ของโกพาลาดินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากสำหรับกูกวินและดุกเนาะตัวของเอ Aqua Force ก็เลย ได้เจริญขึ้นมาในงานแข่งนะครับผมก็เป็น Aqua Force สายทาวาสนะครับผมโอเคก็เสริม promo เอ่อนี่ promo เนาะมานี้ได้เสริมเลย นะครับมันก็จะมีตัวเกรดหนึ่งฟอยล์อันนี้ผมซื้อแยกนะครับผมโอเค นะครับอ่ะประมาณนี้ ก็จะมีเกรดสี่ เดี๋ยวน่าจะได้มีคลิป deck profile แหละนะครับสำหรับตัวของ Aqua Force เนาะถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะก็ขอกันมาเยอะๆนะครับงั้นโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัวของ deck ทั้งหมดที่เอาไปเล่นเนาะแล้วก็ deck นี้เป็น deck ที่เอาไปแข่งนะครับซึ่งแน่นอนว่า deck นี้ผมค่อนข้างชอบเล่นมากปกติเนี่ยผมไม่เคยจับเลย Aqua Force คิดดูว่าผมมาจับครั้งแรกเนี่ยผมแทบจะเล่นชนะคนคนในร้านค่อนข้างเยอะเลยประมาณสี่สองสามตาสี่ตาแล้วได้ที่เล่นชนะเนาะ นะครับแต่ว่าไปแข่งนี่ก็แพ้ไปสองตาเองนะผมเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับโอเค ก็เออ sleeve เป็น sleeve เอ่อคุณชิเนมอนเนาะโอเค นะครับโอเคเรามาดู ของทั้งหมดดีกว่าว่า ตัวของหมดของผมมีอะไรบ้างนะผมนะครับทั้งหมดเนาะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนี่คือของทั้งหมดที่ผมได้มาเนาะจากงานแข่งนะครับผมแล้วก็เป็นของที่ผมซื้อมาล้วนๆนะครับแต่พวกนี้เนี่ยผมได้มาฟรีนะครับผมโอเคอันนี้ก็ไปได้ตามกิจกรรมบูธต่างๆนะครับผมโอเคของอาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าไม่ได้ทำกิจกรรมครบเนาะก็ไม่อยากทำเพราะว่าบางใบเราไม่ได้อยากได้ก็เลยไอ้พวกเนี้ยเป็นใบที่เราอยากเก็บอยู่แล้วล่ะนะอย่าง Curse Lancer ก็เป็นใบที่ผมชอบ art มันอยู่แล้วล่ะนะ art มันเท่มากนะครับถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้เล่น Shadow นะครับ ก็จะมี deck ทั้งหมดเนาะ ก็เป็นหนึ่งในหก deck ที่เอาไปตูดูงานแข่งครับอาจจะมีไม่ครบ clan บ้างนะครับผมจริงๆอย่าเอารอยอนไปมากแต่ว่ารอยอนรอตัวซาโลเม่มาก่อนนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นผมทำ deck profile ทาวาร์ก็คอมเมนต์มาเยอะๆกดไลค์มาเยอะนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับอ่าแอคโอเวอร์ลอดหน่อย นี่โอเวอร์ลอด นี่เดี๋ยว ไว้งี้ก่อนเท่ไหม นี่แอบเท่อยู่นะทำไปเล่นไป อ่า